เอา ทุกคน <coughs> ไม่ได้ล้างเล็บ พริกแห้ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามากินข้าวกันนะคะ วันนี้แม่จ๋าได้ส้มตำที่ตำเอง แล้วก็ตีนไก่ ขุนไก่ หัวใจ ตับนะคะ แล้วก็ผักค่ะ ขอวางนี่ค่ะ ผักกระถิน ผักชี แล้วก็ถั่วแป๊บ ถั่วลันเตา อันนี้ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ มะละกอมันเหี่ยวอ่ะทุกคน ผักเยอะ เอา ทุกคน <coughs> ไม่ได้ล้างเล็บ พริกแห้ง ไม่ไหวอะค่ะ คือทำความสะอาดเล็บมา มันดูไม่ได้เลย น่าเกลียด จะกินผักเยอะๆ ค่ะ อร่อย ลืมตับลืมไตไปเลย ตัดออก มันยาว ตัดเอาตรงอ่อนๆ ตำใส่มะกอกเด้อพี่น้อง มันฝรั่ง เราก็ตำเผ็ดเหมือนเดิมแหละ เพราะเราชอบเผ็ด แต่ลำบากท้องมาก ไก่ย่างวิเชียร สามี อ้าว กินมาตั้งนาน ลืมไมค์ ตำเองก็แซ่บเอง นี่ หนังมะกอก เมื่อวานกินมัน วันนี้กินผัก เอาออก <laughs> ต้องสลับกันกินค่ะ ส่วน FC กินดินต้องขออภัยนะคะ เพราะดินไม่ผ่าน มันหลายรอบแล้วที่เขาเตือน มันหลายรอบแล้วที่เขาเตือนอะ คลิปดิน แม่จ๋าก็ยังจะดื้ออีก ต้องฝากคลิปกินข้าวด้วยนะเพื่อนๆ FC กินดินไปต่อๆ นะคะ หอม ข้าวไรซ์เบอร์รี่มันหอม หวาน ตอนแรกว่าจะลวก ก็เลย โอ๊ย ลวกมันต้องกินกับน้ำพริก ผัดอะไรพวกนี้เนาะ มะละกอที่ว่าตำไม่หมดแล้วก็ห่อไว้ เลยเหี่ยวนะจ๊ะ ข้าวเนี้ยต้องแช่น้ำแล้วหุงแบบแฉะ ถ้ามันแข็งมันก็ไม่อร่อย อยากจะกินผัก มีแล้ว หลายหลายเด้นี่ แต่ขอบอกว่าแซ่บ หวาน เลยใส่ไมค์ละ ส้มตำดูไม่น่ากินเนาะ มะเขือ มะเขือก็ใส่ หอม หอมเนาะ กินผักเขียวๆ เพื่อสุขภาพ สมอยาก ไม่อยากใช้สองมือก็ต้องใช้ แซ่บ แม่จ๋าดูนะ เหมือนกระถินใหญ่เลย กระถินต้นใหญ่ๆ ไม่ใช่กระถินบ้าน โอเคค่ะ แม่จ๋าอิ่มแล้ว ขอตัวแต่เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า แม่จ๋าฝากคอมเมนต์ติเตือนได้นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ